คนเราเติบโตมากันคนละแบบ คนละพ่อคนละแม่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นอย่าตัดสินใครเด็ดขาดที่เขาไม่ได้เป็นในแบบที่คุณต้องการ คุณเห็นด้วยไหมคะว่า ถ้าวันนี้เราอยากให้ใครเป็นเหมือนแบบที่เราต้องการ ยิ่งคาดหวัง ยิ่งผิดหวัง ยิ่งทุกข์ใจค่ะ เพราะอะไรคะ เราเกิดมาในสังคมที่แตกต่างกันค่ะ เราเกิดมาในครอบครัวที่เลี้ยงดูไม่เหมือนกันค่ะ เราเกิดมาในช่วงที่เราไม่รู้ว่าใครเจอเรื่องร้ายๆมามากแค่ไหน เราเจอเรื่องดีเรื่องร้ายไม่เหมือนกัน มีจุดเจ็บมีจุดอ่อนในใจไม่เหมือนกัน และที่สำคัญหลายคนก็มีอุปสรรคเจอความท้าทายในชีวิตไม่เหมือนกัน ดังนั้นครูซ่าบอกเลยค่ะ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่มีความสุขในการใช้ชีวิตในการร่วมงานกับคน หรือในการใช้ชีวิตคู่ในการอยู่ในสังคม ลองเปลี่ยนมาใช้ความเข้าใจ ใช้ความรัก ใช้ความเมตตา เข้าใจซึ่งกันและกัน แค่นี้คุณก็เบามากขึ้น ปล่อยวางได้มากขึ้น มีความสุขมากขึ้น ด้วยรักครูซ่าค่ะ